ปกติแล้วถ้าเราบังเอิญเดินไปเจอหินที่มีสีด่างๆดำๆแบบนี้ เราก็คงไม่แปลกใจอะไรใช่ไหมครับ เพราะว่ามันมีอยู่เต็มไปหมดในสิ่งแวดล้อมของเรา เพราะว่าสีด่างๆดำๆเป็นจุดๆคล้ายลายเสือดาวแบบนี้เนี่ย มันเกิดจากจุลินทรีย์หรือว่าแบคทีเรียที่อยู่บนหินที่ทำปฏิกิริยาเคมีบางอย่างกับสิ่งแวดล้อม แล้วส่งผลให้มีร่องรอยแบบนี้เกิดขึ้นมาบนหินครับ แต่ประเด็นก็คือ ภาพนี้ไม่ได้ถ่ายบนโลก แต่เป็นหินบนดาวอังคารที่ถ่ายโดยยานสำรวจ Perseverance ในเดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบสี่ และมันก็เป็นภาพที่ทำให้นักวิทยาศาสตร์ โดยเฉพาะ Astrobiology ตื่นเต้นเป็นอย่างมากครับ เพราะว่ามันอาจจะบ่งบอกได้ว่าบนดาวอังคารเคยมีสิ่งมีชีวิตแบบจุลิชีพหรือว่าจุลินทรีย์อาศัยอยู่ครับ แล้วหลังจากนั้นนักวิทยาศาสตร์มากมายหลายคนก็ใช้เวลาศึกษาเจ้ารอยเสือดาวนี้อยู่ปีกว่าๆ จนในวันที่ สิบ กันยายนปี สองพันยี่สิบห้า พวกเขาก็ได้ตีพิมพ์ paper งานวิจัยลงในวารสาร Nature และ นาซาก็แถลงข่าวเรื่องนี้ในวันเดียวกันที่บอกว่านี่คือสัญญาณของสิ่งมีชีวิตบนดาวอังคารที่ชัดเจนที่สุดเท่าที่เคยมีมา จะเห็นว่าชื่อทีมวิจัยนี้มีหลายคนเลยนะครับ พวกเขาเนี่ยได้ระดมสมองกันศึกษาอย่างละเอียดรอบคอบเป็นเวลาหนึ่งปี พวกเขาก็สรุปว่ามันมีโอกาสสูงมากที่ร่องรอยนี้จะเกิดจากสิ่งมีชีวิตบนดาวอังคารในอดีต และนี่ก็คือหนึ่งในการค้นพบที่ยิ่งใหญ่มากที่สุดเรื่องหนึ่งบนดาวอังคาร และอาจจะยิ่งใหญ่มากที่สุดที่เราเคยเจอด้วย